เฮ้ยกี่โมงแล้วหายไปไหนกันหมดละเนี่ย
สุรศักดิ์ลาป่วยวิทูลไปหาหมอยังไม่เข้าเลยค่ะ
เฮ้ยทำไมพร้อมใจกันป่วยแบบนี้แล้วทำไมไปหาหมอตั้งแต่เช้าป่านนี้ยังไม่กลับ
ถ้าแก บูมีตกจากราคารถสขอไม่รู้สึกตัวเลยเอาไงดีถ้าแก
เอารีบพาไปโรงพยาบาลเร็ว คุณสมศรีเข้ามานี่สิ สมศรีได้ยินไหมเข้ามานี่หน่อย
เถ้าแก่ครับ สมศรีลาป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ครับ
อ๋อ เมื่อกี้ลูกค้าโทรมาต่อว่าผมว่าทำไมเดือนนี้เรายังไม่ส่งของ
คนส่งของของเราก็ตกจากหลังคารถนะครับเลยยังไม่มีคนส่งของ
ปะโถแล้วทำไมไม่บอกให้คนอื่นเขาขับไปส่งก่อนสิหรือจ้างรถขนของก็ได้อย่าให้เสียเครดิตกับลูกค้า เกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินเราก็อยากดูแลลูกน้องอย่างดีที่สุดรีบส่งไปโรงพยาบาลเอกชนที่ใกล้ที่สุดซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีค่ารักษาที่เกินจากประกันสังคมยังไงก็ต้องดูแลกันเพราะเขาทำงานให้เรา เฮ้ย ขอแจ้งให้ทุกคนทราบว่าต่อไปนี้พวกเราทุกคนจะมีประกันชีวิตกลุ่มกันแล้วใครเจ็บใครป่วย หาหมอไม่ต้องไปต่อคิวครึ่งค่อนวัน แค่ไปโรงพยาบาล เพียงยื่นบัตรประจำตัวประชาชนคู่กับบัตรประจำตัวผู้เอาประกันภัยที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ที่เป็นคู่สัญญากับบริษัทประกันภัยโดยไม่ต้องสำรองจ่ายและหากใช้สิทธิการรักษาณโรงพยาบาลที่มีประกันสังคมอยู่ก็สามารถใช้สิทธิ์ร่วมกันได้ทั้งหมดแค่นี้ก็รับการรักษาได้ทันทีอุบัติเหตุตกรถตกราไม่ต้องรอถามเท่าแก่รีบไปรักษาตัวก่อนหายแล้วค่อยกลับมาทำงาน ใครทำงานดีขยันขันแข็งได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพิ่มวงเงินความคุ้มครองให้อีก ทำงานที่นี่ดูแลกันเหมือนญาติพี่น้องขอให้ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันพวกคุณช่วยผม ผมไม่ทิ้งคุณแน่นอน เฮ้ยกี่โมงแล้วหายไปไหนกันหมดละเนี่ย
สุรศักดิ์ลาป่วยวิทูลไปหาหมอยังไม่เข้าเลยค่ะ
เฮ้ยทำไมพร้อมใจกันป่วยแบบนี้แล้วทำไมไปหาหมอตั้งแต่เช้าป่านนี้ยังไม่กลับ
ถ้าแก ปูมีตกจากราคารถสขอไม่รู้สึกตัวเลยเอาไงดีถ้าแก
เอารีบพาไปโรงพยาบาลเร็ว คุณสมศรีเข้ามานี่สิ สมศรีได้ยินไหมเข้ามานี่หน่อย
เท่าแก่ครับ สมศรีลาป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ครับ
อ๋อ เมื่อกี้ลูกค้าโทรมาต่อว่าผมว่าทำไมเดือนนี้เรายังไม่ส่งของ
คนส่งของของเราก็ตกจากหลังคารถนะครับเลยยังไม่มีคนส่งของ
ปะโถแล้วทำไมไม่บอกให้คนอื่นเขาขับไปส่งก่อนสิหรือจ้างรถขนของก็ได้อย่าให้เสียเครดิตกับลูกค้า เกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินเราก็อยากดูแลลูกน้องอย่างดีที่สุดรีบส่งไปโรงพยาบาลเอกชนที่ใกล้ที่สุดซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีค่ารักษาที่เกินจากประกันสังคมยังไงก็ต้องดูแลกันเพราะเขาทำงานให้เรา เฮ้ย ขอแจ้งให้ทุกคนทราบว่าต่อไปนี้พวกเราทุกคนจะมีประกันชีวิตกลุ่มกันแล้วใครเจ็บใครป่วย หาหมอไม่ต้องไปต่อคิวครึ่งค่อนวัน แค่ไปโรงพยาบาล เพียงยื่นบัตรประจำตัวประชาชนคู่กับบัตรประจำตัวผู้เอาประกันภัยที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ที่เป็นคู่สัญญากับบริษัทประกันภัยโดยไม่ต้องสำรองจ่ายและหากใช้สิทธิการรักษาณโรงพยาบาลที่มีประกันสังคมอยู่ก็สามารถใช้สิทธิ์ร่วมกันได้ทั้งหมดแค่นี้ก็รับการรักษาได้ทันทีอุบัติเหตุตกรถตกราไม่ต้องรอถามเท่าแก่รีบไปรักษาตัวก่อนหายแล้วค่อยกลับมาทำงาน ใครทำงานดีขยันขันแข็งได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพิ่มวงเงินความคุ้มครองให้อีก ทำงานที่นี่ดูแลกันเหมือนญาติพี่น้อง ขอให้ช่วยกัน ร่วมแรงร่วมใจกัน พวกคุณช่วยผม ผมไม่ทิ้งคุณแน่นอน